เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop TH มี ID บวก pass rate 6-7 และแบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ID บวก pass rate 7 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ID บวก pass rate 6 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 5-7 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับ ก่อนหน้านี้เรา วางไปแล้วเนาะ3ตัวนะครับเหลืออีก1ตัวนะครับที่ หารหัสหลักก็หาไม่ได้ทีรอจนหลับไปแล้วนะครับก็เลย <laughs> เอารหัสไก่มาสุ่มแล้วก็พอดีว่าเจ้าเวนจิต้านะครับเบนจิต้าอ่ะเขามาขายพอดีเนาะ ช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับผม ก็ เป็นตัวหนึ่ง5ดาวนะครับสามารถ EVO ตั้งแต่4ดาวขึ้น5ดาวได้นั่นเองนะครับผม วัตถุดิบก็เดี๋ยวเราแปะรูปให้แล้วกันนะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปลงโหมด story ธรรมดานะครับและเดี๋ยวเราก็ รีวิวเอาสั้นๆเหมือนกับเจ้าออไม้กับ ก่อนนะครับโอเค โอเคตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องบอกนะว่าตัวนี้มันคือป๋าเบจิต้านั่นเองนะครับผม โอ้โหหลุดไปหนึ่งตัวโอเคก็ ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้ถ้าอยู่ในเรื่องดราก้อนบอลก็น่าจะภาคดราก้อนบอลแซดเนาะตอนที่จอมันบูมานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ damage ระยะ ความเร็วในการตีกี่วิก็5ดาว <laughs> นี่คือ stat 5ดาวนะครับ แต่ต้องบอกนะว่าราคา450ก็ถือว่าถูกนะครับผมอัพขั้นต่อไปครับ400เพิ่ม damage มา30เนาะเพิ่มระยะมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ แล้วอีกขั้นหนึ่งครับ500นะครับเพิ่มระยะลด เพิ่มระยะ เพิ่มความเร็ว ตีนานขึ้นตีนานขึ้น1วิครับบวก damage แล้วก็บวกระยะเฮ้ย เอาเรียกอะไรนะไอ้ skill เนี้ย ไอ้ที่มันยิงไว้ยิงดาวอะ final อะไรสักอย่างที่จำไม่ได้ ลืมชื่อ ไหนนี้ นะครับก็เอฟเฟกต์สวยนะอันนี้พูดแบบจากความรู้สึกนะครับ เฮ้ยใช้ได้ อารมณ์เหมือนแบบ ถ้ามันเป็นสีเขียวมันก็คือโบลี่ที่แบบ ยูยี่ยูยี่หน่อย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เรื่องเอฟเฟกต์แต่เรื่องความโหดเนี่ยอาจจะกากกว่า5ดาวตัวอื่นที่เข้ามาใหม่นะครับ เพราะ damage น้อยมากแต่ราคาเนี่ยดูแล้วดูทรงเนี่ยถูกมากเลยนะครับ RP 600ครับ ปึ๊บเพิ่ม damage ครับ แล้วขั้นสุดท้ายครับเพิ่ม damage แล้วเพิ่มระยะครับ โอ้โห ต้องบอกนะว่า damage น้อยมาก แต่วินาทีก็ 4 นะครับ อารมณ์เดียวกันกับฟิเซอร์ครับ ตี 4 วิ damage เยอะกว่า และยืนบนพื้น ระยะในการตีอาจจะสั้นกว่านะครับ แต่ก็ ราคาเนี่ยค่อนข้าง ถูกนะ ประมาณ 4,000 นะครับ ซึ่ง ตัวอื่นก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ก็ ดีกว่านะครับก็พูดตามความรู้สึก <laughs> พูดตามความรู้สึกก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ จะบอกว่าดีไหมล่ะ ก็เมื่อเทียบกับ patch ที่แล้วนะครับ อันนี้หลายคนเข้ามาพิมพ์ของพี่มันก็โหดนี่อะไรเงี้ยคือ เราถ้าเราเทียบกับ patch ที่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวละครพวกเนี้ย เทียบกับ patch ที่แล้วนะ ชุดที่แล้วที่มานะครับ คือ patch เนี้ยแม่ง กากกว่าตัว patch ที่แล้วมากเลยนะครับ ถือว่ามากพอสมควรนะ เห็นเจ้าเนซึโกะไหมมานี่คือแบบทำ meta ใหม่หมดเลยนะ และ บอร์ดเนี่ยเปลี่ยนเลขเลยนะครับ คือจากตอนแรก 48 47 ใช่ไหม ตอนนั้นติดกันอยู่ตรงนั้น พอมันมาปุ๊บ แม่งกระโดดขึ้น 50 มียัน 59 อันนั้นไม่รู้นะว่ามันขึ้นไปได้ยังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนไหนจะเมกุมินไหนจะมีฮอกอีกนะครับ พี่ก็เลยถึงบอกไงว่าชุดเนี้ยมา ตัวละครเก่าเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยเว้ย คือ มันก็เหมือนมาให้กับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะ นะครับ ที่อยากได้ตัวใหม่ๆมาอะไรมาอย่างนี้เนาะ ในความรู้สึกพี่มันก็เลยแบบว่า มันไม่โหดอ่ะ เอาตรงมาครั้งเนี้ย ถ้าจัด tier ใหม่อ่ะ พี่ก็เอาลูก tier เก่ามาลงเว้ยแล้วก็เพิ่มไอ้พวกเนี้ยเข้าไปอยู่แต่ในละจุด มันไม่ได้แบบทำให้ไอ้พวกนั้นละตกลงมาจาก tier S tier A เข้าใจใช่ปะ มันไม่ได้ตกมาเลยเว้ยเพราะมันก็ยังอยู่อย่างนั้น มันก็เลยถึงบอกว่าชุดเนี้ยมาพี่เลยถึงบอกว่ากากถ้าหลายๆคนฟังตอนนั้นมันก็ดูเหมือนพี่ผิดหวังกับตัวมันก็ผิดหวังนิดหน่อยครับเพราะพี่อยากให้ บอร์ดเนี่ยมันเปลี่ยนเลขไปสักทีนะครับ พอพี่รู้สึกว่ามันน่าจะตัน 5K ไม่รู้รอบนี้จะมีคนดันถึง 60ไหมก็ต้องรอดูนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเวจิต้านะครับ เนื่องจาก มันไม่มีอะไรแล้วอะมันก็หน้าตาโอเคนะครับตัว M ที่หน้าผากนะครับเฮ้ย หน้าผากมีรูโผล่ด้วย ทำไมฝั่งนี้ไม่มีวะ <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันอันนี้ก็รหัสไก่พี่เองนะครับผมเนื่องจากรหัสหลักขี้เกียจหานะครับมาก็ไม่ได้ เสริมบารมีทีมสักเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้ บายครับผมเดี๋ยว จะ ลงคลิป รวมนะทั้งหมดเร็วๆนี้นะครับเนื่องจาก แพทนี้น่าจะมีแค่นี้แหละมีไม่เยอะหรอกครับก็ ไปแล้วครับ